คุณกำหนดผลลัพธ์ ของคนได้ครับ ถ้าคุณเข้าใจก่อนครับว่าการตั้งคำคำถามนี่มันคือการไม่ใช่ถามไปมั่วๆทำไมไม่โทรมาทำไมไม่มาหา ทำไมต้องลบเพื่อนทำไมต้องบล็อก นะครับโทรไปติดสายใคร ไอ้คำถามประเภทนี้มันเป็นคำถามที่ไม่ได้เรื่องครับ และมันจะ ได้คำตอบที่คุณไม่อยากฟัง นี่แต่ถ้าคุณถามเป็นถามถามตั้งคำถามดีๆเขาจะมีแนวโน้มเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามคำตอบที่เขาพูดออกมาเอง คนจะมี พฤติกรรมหรือแนวโน้ม ไปตามคำตอบที่เขาพูดออกมา แสดงว่าหน้าที่ของคุณคือตั้งคำถามให้เขาตอบตามที่คุณต้องการก่อนแล้วเดี๋ยวพฤติกรรมของเขามันจะเปลี่ยนไป คือเราต้องตั้งคำถามชี้นำคำตอบ ความขอไปสมองของคนเราเนี่ยที่สามารถเปลี่ยนได้มีสองอย่าง ทัศนคติของคนให้รู้สึกดีกับเรามากขึ้นหนึ่งครับ สตอรี่ครับ คนชอบเรื่องเล่าครับ กับสองครับ คำถามครับ จะเปลี่ยน ความคิดของคนได้ครับ นะครับ story คือเรื่องเล่าว่าเอ๊ะเนี่ยฉันเคยเจออย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่คุณเชื่อเนี่ยไม่รู้นะแล้วแต่คุณแต่ว่าฉันเคยเจอมาแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณมี story มาเล่าคนมันจะมีมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนความเชื่อเชื่อตาม story ที่คุณเล่ากับสองครับการตั้งคำถามครับเพื่อเปลี่ยนความคิดของเขา วิธีการตั้งคำถามหนึ่งครับ ถ้าอยากให้แฟนรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นคุณต้องตั้งคำถามในลักษณะนี้ครับ เช่น ฉันมีข้อดีอะไรบ้าง นะครับอย่าไปถามว่าอ๋อฉันมันแย่ตรงไหนฉันไม่ดีตรงไหน ฉันมันแย่นักเหรอสมองของอีกฝ่ายมันก็เริ่มที่หาหา ข้อไม่ดีของเราอะเวลาคุณไปตั้งคำถามแบบนั้น และสุดท้ายแฟนก็จะเริ่มรู้สึกเบื่อคุณมากขึ้นครับทำไมฉันมันน่าเบื่อนักเหรอ ฉันมันไม่ดีตรงไหนสมองของเขาก็เริ่มประมวลผลว่าเออมันไม่ดีตรงไหนว่านะครับเอ้ยนะครับหนึ่งสองสามสี่ คราวหลังเขาจะรู้สึกไม่ดีกับคุณมากขึ้น เพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนตั้งคำถาม เพื่อชี้นำคำตอบเองครับ เพราะงั้นเนี่ยเวลาถามไม่ถามว่าเรามีข้อดีอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะคุณอธิบายให้ฉันฟังหน่อยดีว่าฉันอยู่กับคุณเนี่ยคุณเห็นว่าฉันมีข้อดีอะไรบ้างถ้าเขาเริ่มพูดถึงข้อดีของคุณ subconscious mind หรือจิตใต้สำนึกของอีกฝ่ายจะเริ่มโน้มน้าวใจตัวเองให้รู้สึกดีกับเรามากขึ้น เขาอาจจะไม่ได้พูดถึงสิบข้อครับแต่ว่าอาจจะพูดสักข้อสองข้อแต่ เขาจะรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นอีกนิดนึง แต่คุณลองคิดดูนะครับถ้าคุณถามคำถามในลักษณะนี้บ่อยๆจะทำให้คนรู้สึกดีกับคุณมากขึ้นขนาดไหน แต่ในขณะเดียวกันคนส่วนใหญ่ไม่ได้ถามแบบนี้ไง ไปถามว่าฉันผิดตรงไหนฉันแย่ตรงไหนฉันเลวตรงไหนฉันไม่ดีตรงไหน อีกฝ่ายมันก็รู้สึกแย่มากขึ้นดิทั้งๆที่เราทุกคน มี power หรือมีอำนาจในการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอะไรกับเราก็ได้ผ่านการตั้งคำถาม สองครับ เช่นให้ตั้งคำถามในลักษณะนี้ครับว่านะครับทำอย่างไรได้บ้างที่คุณ จะรักฉัน มากขึ้น การพูดแบบในลักษณะนี้ครับเราเรียกว่าการโยนอำนาจครับ อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกบีบบังคับครับและเดี๋ยวเขาก็เริ่มพูดออกมาเองครับว่าเนี่ยอ๋อเหรอ ถ้าคุณอยากให้ผมหายเบื่อคุณหรือว่าคุณอยากให้ผมนู่นนั่นคุณเนี่ย ก็จะบอกเนี่ยคุณก็อยู่เฉยๆดิหรือว่าเนี่ยคุณไม่ต้องจิกอะไรก็ตามแต่นักหรอกอะไรก็ตามแต่ว่าคุณจะได้ยินเบาะแสบางอย่างที่เขาบอกครับ และคุณจะไปสู่ทางออกได้ไวกว่าไม่ใช่มาถามว่าเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่รักฉันฉันมันผิดตรงไหนฉันมันไม่ดีตรงไหนฉันมันแย่ตรงไหน ซึ่งผลลัพธ์ที่คุณจะได้ คุณไม่มีทางได้หรอกครับถ้าคุณตั้งคำถามผิดชีวิตเปลี่ยน คุณต้องตั้งคำถามที่มันชี้นำคำตอบ ตั้งคำถามที่มันทำให้ความสัมพันธ์ได้ประโยชน์ สามครับแล้วคุณจะรัก ฉันมากขึ้นไหม ถ้าฉันเนี่ย ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าตามที่คุณบอก อ่ะคุณจะรักฉันมากขึ้นไหมถ้าฉันทำหนึ่งสองสามสี่ตามที่คุณบอก แน่นอนครับ เมื่อมันเป็นคำพูดของเขาเองเขาก็จะบอกว่ารักมากขึ้น แน่นอนมันดีขึ้นแน่นอน นะครับเพราะอะไรครับเพราะคุณได้ล็อกเขาไว้แล้วครับ คุณล็อกคอเขาไว้ตั้งแต่ข้อสองแล้วครับนะครับ จำไว้นะครับอะไรก็ตามแต่ที่คนพูดออกมาเอง คนจะไม่อยากเสียหน้า อะไรก็ตามแต่ที่คนพูดออกมาเอง คนจะทำตามนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวครับ และคำถามนี้จริงๆแล้วมันมันเป็นคำถามที่ พูดกันทีเล่นทีจริงนะครับมันไม่ควรพูดออกมาในลักษณะของความเครียดนะครับว่าจริงหรือเปล่าเนี่ยคุณจะรักฉันจริงหรือเปล่ามันเป็นการพูดในทีเล่นทีจริงครับว่า เนี่ยแล้วทำไงดีล่ะนะครับให้คุณรักฉันมากขึ้นเขาบอกหนึ่งสองสามสี่อ้าวถ้าฉันถ้าเกิดว่าฉันทำสิ่งนี้เนี่ยคุณจะรักฉันมากขึ้นจริงหรือเปล่าเขาบอกจริง แต่มันเป็นการพูดในจังหวะทีเล่นทีจริงครับแล้วอีกฝ่ายจะเริ่มมีพฤติกรรมที่รักเรามากขึ้นรักเรามากขึ้นรักเรามากขึ้น ถ้า เขาบอกว่าให้คุณทำอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่เหนือบ่า ฝ่าแรงเรานะครับ ความสัมพันธ์ของคุณจะเริ่มดีขึ้น ไม่ใช่วันนี้คุณมานั่งงมเข็มในมหาสมุทรสมุทรสมุทรครับนะคุณไม่รู้ครับว่าฉันต้องทำอะไรเลยแล้วก็มัวแต่รอโชคชะตาวาสนา แต่ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันคือการเปลี่ยนภายในของอีกฝ่ายเปลี่ยน information ของอีกฝ่ายเปลี่ยนข้อมูลของอีกฝ่ายเปลี่ยนวิธีคิดของอีกฝ่าย ถามคำถามชี้นำสมองของอีกฝ่าย แล้วคุณจะเปลี่ยนพฤติกรรมของเขาได้ครับ แต่เพราะวันนี้คุณไม่เข้าใจวิธีการจูงใจ ความสัมพันธ์ของคุณมันเลย ลุ่มลุ่มดอนดอนครับนะล้มล้มลุกลุกครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าใครอยากลงลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาการทำให้เขาเลือกเราคนเดียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ที่สอนมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเนื้อหาเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เนื้อหาเชิงลึกทั้งหมดเลยศาสตร์ของการทำให้คนเลือกคุณคนเดียวคือทำให้เขาหมกมุ่นแต่กับชีวิตของคุณจะอยู่ในคอร์สนี้ครับคอร์สสั่งจิตให้เขาเลือกเราคนเดียวครับคุณจำไว้นะครับการที่คนคนหนึ่งจะเกิดความรู้สึกอยากอยู่กับคุณไปตลอดทั้งชีวิตคือการที่คุณเล่นจังหวะที่สมองของเขาตาย พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเกิดความอ่อนแอ พูดในจังหวะที่สมองของอีกฝ่ายเนี่ยมันไร้แรงต้านหรือมีแรงต้านน้อยที่สุดวันนี้คุณขอว่าเนี่ยคุณอยู่กับฉันเถอะนะคุณเลิกกับอีนั่นอีนี่เธอนะต่างๆมันมีแรงต้านตลอดเพราะคุณไม่รู้ว่าจังหวะไหนสมองมนุษย์อ่อนล้ามากที่สุดอ่อนแรงมากที่สุดคุณพูดคำไหนก็ตามแต่มันมีโอกาสที่จะเชื่อและเชื่องในคำพูดของคุณมากกว่า ราคาเต็มนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทครับสำหรับคอร์สนี้เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพครับถ้าคุณไม่ตัดสินใจเป็นตัวจริงในวันนี้คุณจะเป็นเพียงตัวเลือกที่เขากักไว้แต่ไม่เลือกคุณต้องตัดสินใจเป็นตัวจริงและเดี๋ยวคุณค่อยคัดอีกทีหนึ่งว่าไอ้คนที่กลับมาเลือกคุณเนี่ยคุณจะเอาหรือไม่เอาหรือคุณจะดัดสันดานสองครับถ้าคุณยังไม่ตัดสินใจ พอเขาไม่เลือกคุณต้องทำอะไรครับก็ต้องมาต่อสู้กับความรู้สึกเจ็บปวดพอคุณยิ่งเจ็บคุณก็จะยิ่งจำยิ่งจำคุณก็พยายามหาวิธีการลืมพอหาวิธีการลืมนะครับคุณก็จะยิ่งเจ็บอีกคือมัน move on เป็นวงกลมสามครับ เขาก็จะขอไปหามือที่สามแบบนี้แบบหน้าด้านๆครับแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ต้องทำใจอย่างเดียวใจหนึ่งก็รักเขาใจหนึ่งก็อยากตัดใจหนึ่งก็เจ็บปวดแต่ใจหนึ่งก็อยากไปต่อครับสี่ครับเงินเดือนของแฟนคุณทั้งหมด สมมติแฟนของคุณเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น จากก่อนหน้านี้ช่วยเหลือ support สนับสนุนครอบครัวอยู่ดีๆเมื่อคุณไม่ตัดสินใจให้เขาเลือกคุณคนเดียวไอ้เงินจำนวนนี้มันต้องไปไหนครับมันต้องไปหามือที่สามครับเอาไปกินหรูอยู่สบายกันทำไมเงินนี้มันไม่เป็นของคุณนะคุณลองคำนวณดูว่าเนี่ยสองหมื่นบาทสมมติเงินเดือนของแฟนคุณครับเอาไปให้มือที่สามหนึ่งปีคูณด้วยสิบสองจะเท่ากับเท่าไหร่สองแสนสี่หมื่นบาททำไมเงินยอดนี้มันไม่เป็นของคุณ ทำไมตัวเลขนี้มันไม่เป็นของลูกคุณ ทำไมเงินจำนวนนี้มันไม่เป็นของครอบครัวของคุณที่จะได้เอามากินหรูอยู่สบายพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุขนี่ถ้าเขาคบกันสองปีเนี่ยคุณเสียเนี่ยเกือบ ห้าแสน บาทนะ ห้าแสน บาทนี่ซื้ออนาคตชีวิตของลูกของคุณเนี่ยได้จนถึงปริญญานะครับ แต่ห้าครับกลับเป็นว่าคุณต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ค่าบ้านค่าน้ำค่ารถค่าไฟค่าลูกโรงเรียนต่างๆพวกนี้ต่ำๆเนี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือนนะครับปีหนึ่งก็แสนสองใครรับผิดชอบคุณรับผิดชอบทำงานโง่งกครับไม่ได้สองแสนสี่ยังไม่พอนะครับบวกต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกแสนสองอีกครับกลายเป็นเท่าไหร่ครับสามแสนหกครับนี่คือมูลค่าความเสียหายคร่าวๆครับและจริงๆคุณสามารถไปคำนวณเองได้เลยนะว่าคุณสูญเสียไปเท่าไหร่ต่อปีทำไมจำนวนนี้เนี่ยมันไม่ไหลเข้ากระเป๋าของคุณครับเพราะงั้นเนี่ยครูคมแนะนำเลยครับให้คุณเรียนคอร์สเป็นที่หนึ่งในใจแฟนเพราะไอ้ยอดนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับกลายมาเป็นของคุณแต่เพียงผู้เดียวครับเพราะฉะนั้นกับใครที่ดูไลฟ์นี้ครับราคาปกติ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ครูคมให้โปรพิเศษใครอยากได้นะครับโปรนี้ครูคมให้โปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับจำกัด เพียงสิบท่านแรกครับที่ capture ทันจาก เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทคุณไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทชำระเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะนะย้ำอีกทีนะครับ เฉพาะ สิบ คนแรกที่ดูไลฟ์นี้ครับ แล้ว capture ไลฟ์นี้ครับ ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะครับ ลิงก์ ไลน์ แอดครูคมปักหมุดด้านล่าง หรือ add ไลน์อันนี้ครับนะครับ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ยังคุ้มนะ ถ้าแลกกับ สามแสนหกหมื่น เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับเงินเดือนแฟนของคุณเดือนเดียว เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกกับความสุขของคุณไปตลอดทั้งชีวิต เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็คุ้มนะครับ แลกความสุขของลูกคุณไปตลอดทั้งชีวิต และ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทก็ถือว่ายังคุ้มนะครับ ถ้าแลกกับความสุขครอบครัวของคุณไปตลอดทั้งชีวิตครับ